สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ เก้ามกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สี่ ครั้ง ราคารวมไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองมีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สามหนึ่งจุดเจ็ดสี่หก ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สามสี่จุดเจ็ดแปดศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดสองหก เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ